อยู่ใจกลางย่านอารีเลย นะครับเดินทางสะดวกมากเนื่องจากเป็นคอนโดหนึ่งเดียวนะครับที่อยู่ติดกับ BTS ที่สุดนะครับไม่ต้องเข้าซอย เท่ากับว่าถ้าซื้อไปเนี่ย เป็นห้องมือหนึ่งดีๆนี่เอง ห้องเนี้ยราคาถูกมากถูกกว่าตลาดเยอะมากครับ สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูคอนโดหนึ่งในย่านอารีนะครับ ตัวผมเอง NK นะครับจากบริษัท Realrichious นะครับ ไปชมกันได้เลยครับ ห้องคอนโดนี้นะครับ ผมแจ้ง detail นิดนึงนะครับ ห้องเนี้ยเป็นห้องตึก Noble Reform นะครับ อยู่ใจกลางย่านอารีเลย นะครับเดินทางสะดวกมากเนื่องจากเป็นคอนโดหนึ่งเดียวนะครับ ที่อยู่ติดกับ BTS ที่สุดนะครับ ไม่ต้องเข้าซอย ไม่ต้องอะไรเลยลงมาปุ๊บเดินถนนนิดเดียวถึงเลยนะครับ จะอยู่ขวามือ ก็เข้ามาเห็นได้ชัดเลยนะครับโอเค ส่วนห้องนี้นะครับจะเป็นขนาด 54 ตารางเมตรนะครับ High floor เลยนะครับ ชั้นสูงนะครับ ที่เด็ดของห้องเนี่ย คือว่าเจ้าของเนี่ยเขาซื้อมาแล้วไม่เคยทำอะไรเลย เท่ากับว่าถ้าซื้อไปเนี่ย เป็นห้องมือหนึ่งดีๆนี่เองนะครับ เปรียบเทียบเป็นห้องมือหนึ่งได้เลยโอเค เดี๋ยวดูจากในห้องได้เลยครับ เดี๋ยวผมอธิบายเป็น part ๆเลยนะครับ เข้ามาจากในห้องเนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ยจะเห็นส่วนนี้นะครับ ส่วนเนี้ย จะทำเป็นครัวก็ได้นะครับ เนื่องจากเขามีบล็อกไฟนะครับ แล้วก็บล็อกท่อน้ำทิ้ง บล็อกไฟต่างๆเนี่ยจะมีให้หมดแล้ว ก็คือมาตกแต่งได้เลยนะครับ แล้วก็ห้องต่างๆเนี่ยตรงเนี้ยก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็เท่ากับว่าเป็นห้องมือหนึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ขนาดห้องเนี้ยจะเป็นขนาด1นอนนะครับไซส์54 ตารางเมตร นะครับ แล้วก็จะแบ่งห้องนั่งเล่นกับห้องนอนชัดเจนนะครับ เดี๋ยวพามาดูครับ ส่วนแอร์ของห้องนั่งเล่นเนี่ยจะเป็นแบบฝังฝ้านะครับ ก็เวลาเราเข้าอยู่เนี่ยก็จะไม่เห็น แอร์ที่ติดผนังเลยนะครับ ส่วนห้องนั่งเล่นก็จะสะดวกนะครับ พื้นที่ตรงนี้พื้นที่ใช้สอยตรงนี้เราสามารถตกแต่งอะไรได้หลายอย่างมากเลยตามใจเราเลยนะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของห้องเนี่ยมันจะอยู่ที่ทิศใต้นะครับ ทิศใต้เนี่ยทุกคนก็รู้ดีแล้วว่า มันจะไม่โดนแดดนะครับ ถ้าโดนเนี่ยก็คือโดนน้อยมาก แค่แบบเสี้ยวๆหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพามาดูวิวที่นี่นะครับ นะครับสังเกตได้นะครับว่าวิวที่เนี่ยจะเป็นเห็นอารีซอย1นะครับ แล้วก็ไม่บล็อกวิวเลยนะครับ ค่อนข้างดีมากไฮไลท์สุดๆนะครับ ส่วนที่เนี่ย ห้องเนี่ยจะได้ระเบียงสองฝั่งนะครับ ระเบียงฝั่งแรกจะเป็นระเบียงฝั่งห้องนั่งเล่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องนอนได้เลย ครับส่วนในตัวของห้องนอนเนี่ยก็จะเป็น ห้องโล่งๆเหมือนกันนะครับสามารถตกแต่ง built-in อะไรตามสบายได้เลย แล้วก็แอร์ของห้องนอนก็จะเป็นแอร์ฝั่งฝ้าเหมือนกันเดี๋ยวลองดูได้เลยครับ นี่นะครับแอร์ฝั่งฝ้าก็จะไม่หมดปัญหาเรื่องเวลาเรา เข้าอยู่แล้วก็จะเห็นตัวแอร์ตัวอะไรนะครับสบายมาก ส่วนระเบียงที่ผมบอกว่าระเบียงที่2เนี่ยที่เป็นจุดไฮไลท์เนี่ยก็คือจะอยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นระเบียง อีกอันหนึ่งที่ผมบอกว่าค่อนข้างดีมากเพราะว่าส่วนมากเนี่ยคอนโดสมัยเนี้ยจะให้แค่ระเบียงแค่1อันครับผมแต่อันเนี้ยได้2เลยค่อนข้างพื้นที่ใช้สอยเยอะมาก ส่วนวิวก็จะเป็นทิศใต้เหมือนกันครับผม ต่อมานะครับส่วนของหัวนอน ที่คอนโดทำไว้ให้เนี่ยจะเป็นตรงนี้ นะครับเนื่องจากเราดูจากบล็อกไฟเนี่ยครับบล็อกไฟซ้ายขวาเขาจัดเตียงมาให้แล้วนะครับวางเตียงได้ 5-6 ฟุตได้เลยนะครับสบายๆแล้วก็ต่อมาเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำที่นี่ก็เป็นพื้นกระเบื้องนะครับส่วนห้องนอนเนี่ยแล้วก็ห้องนั่งเล่นเนี่ยจะเป็น พื้นไม้นะครับผม ก็หมดปัญหาเรื่องพวก พื้นบวมพื้นอะไรพวกเป็นกระเบื้องอยู่แล้วนะครับแล้วก็ที่นี่ก็จะมีไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งคือมีอ่างอาบน้ำ ครับผมก็สามารถแช่น้ำได้หมดตามใจเราเลยครับผม ส่วนระบบน้ำที่นี่นะครับจะเป็นระบบน้ำก๊อกผสมครับผมเดี๋ยวสังเกตจากตรงนี้ได้เลยครับ ก๊อกผสมหมายความว่าเราสามารถใช้เปิดปิดผสมน้ำขวาคือเย็นซ้ายคือร้อนอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นได้เลย ครับผมก็ผมสรุปอย่างนี้คือรวมๆแล้วห้องเนี้ย นะครับผมสรุปอีกทีคือ54ตารางเมตร High Floor นะครับแล้วก็ห้องเนี้ย ไม่เคยมีใครอยู่แม้แต่เจ้าของเองครับผมไม่มีเฟอร์นิเจอร์ไม่มีอะไรเป็นห้องโล่งๆเลย คนที่จะซื้อไปเนี่ยโชคดีมากๆที่ว่าสามารถ จัดระเบียบทุกอย่าง built-in ทุกอย่างได้หมดเลยตามใจชอบนะครับห้องเนี้ยราคาถูกมากถูกกว่าตลาดเยอะมากครับห้องนี้ราคาที่7.99 ล้านนะครับอีกทีนะครับ 7.99 ล้านบาทนะครับค่าโอนเนี่ยจะเป็นคนละ 1% กับผู้ขายครับผม ครับก็ถัดมานะครับจะพามาดูของ Facility ของที่นี่นะครับ Noble Reform นะครับก็จะมีสระว่ายน้ำนะครับ เป็นสระเกลือนะครับแล้วก็ถัดไปใกล้ๆกันเลยก็จะมีฟิตเนสนะครับเครื่องเล่นค่อนข้างครบครันครับผม ตามมาดูครับ ก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับฟิตเนสนะครับ ห้องก็จะมีค่อนข้างครบหมดนะครับจะมีดัมเบลอยู่ในโซนนี้ ครับผมถัดมาก็จะเป็นลู่วิ่งนะครับปั่นจักรยานออกกำลังกายต่างๆเครื่องเล่น machine ครับผม ก็จะมีประมาณนี้ให้เลือกสรรได้เลยเราเล่นได้ตามใจชอบเลยครับผม ก็ที่นี่ก็เปิดแต่เช้าครับผมแล้วก็ปิด ทั่วไปเลย 3-4 ทุ่มก็คือทั่วไปเลยครับมาตรฐาน ก็ส่วนสระว่ายน้ำนะครับก็จะมีที่นั่งรอนั่งพักนั่งเล่น ได้เลย แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำแยกชายหญิง จะเป็นอันนี้สำหรับของผู้หญิงครับผมส่วนนี้จะเป็นผู้ชายแยกกัน เวลาเราใช้พวกสระส่วนกลางสระว่ายน้ำฟิตเนสเนี่ยเราก็จะมาใช้ห้องน้ำที่นี่ได้เลยครับผมก็ประมาณนี้ โอเคงั้นวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวยังไงมีคลิปหน้าก็ติดตามได้นะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ